สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะโนอาได้รับเกียรติจากพี่เล Miss Thailand World ของเรานี่เองนะฮะต้องบอกว่าวันนี้นะฮะพี่เลมาทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนะฮะโดยมาในงานนะฮะที่มาช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่มารอรับการฉีดวัคซีนโควิดกันเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เลกันเลยพี่เลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาในงานช่วยเหลือการฉีดวัคซีนมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่วันนี้มา รู้สึกยังไงบ้างก็ยินดีนะคะอันดับแรกคือยินดีแล้วก็สมัครใจ
ฮะ ครับ อืม
เต็มใจมาช่วยเหลือนะคะ
ครับ
ก็อันนี้เป็นโครงการของมสามสามอ่าฮะเรามา
ครับ
ช่วยในเรื่องของการ จุดสุดท้ายเลยจุดที่ให้หลังจากฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็ให้ทุกคนได้พักนั่งพักก่อนเพื่อดูอาการนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะออกเอกสาร
อืมอืมอืม ครับ ครับ อืม
นัดครั้งต่อไปแล้วก็ส่ง
ครับ
ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วกลับบ้านค่ะ
เหรอฮะ <laughs> แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างกับเอ่อเห็นพี่น้องคนไทยให้การตอบรับในการฉีดวัคซีนครั้งนี้เยอะมากเลย
ก็รู้สึกดีนะคะที่ทุกคนให้ความสำคัญแล้วก็เป็นที่สำคัญเลยทุกคนที่มาฉีดเนี่ยทุกคนเป็นห่วงตัวเอง
อืม
เป็นห่วงคนรอบข้างแล้วก็เป็นห่วงคน
ครับ
คนที่ตัวเองรัก
ครับ
แล้วก็สังคมด้วยรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ ยังไงก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะเรก็เหมือนกันเรก็ฉีดแล้ว
ครับ อ๋อ
เหลือเหลือเข็มที่สอง
เราเข็มที่สองนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีนี้อยากให้พี่เลเนี่ยเชิญเชิญพี่น้องคนไทยให้มาฉีดวัคซีนครั้งนี้กัน
ค่ะ ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะออกมาฉีดวัคซีนนะคะตอนนี้มีหลายๆที่หลายๆจุดมากลงทะเบียนก็ง่ายมากๆเลยนะคะมาฉีดพร้อมๆกันเพื่อตัวเองเพื่อคนที่คุณรักแล้วก็คนรอบข้างและที่สำคัญเพื่อสังคมนะคะเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ของประเทศไทยเรานะคะเศรษฐกิจของเราจะได้เปิดนะคะทุกคนก็จะได้มี
อืม ครับ ครับ ครับ
ความสนุกสนานมีงานทำมีเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ครับได้ครับตอนนี้เนี่ยมาถามผลงานในวงการบันเทิงกันบ้างนะฮะเห็นลงในโซเชียลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีทำรายการกับพี่อุ๊บวิริยะทำอะไรฮะ
ใช่ เอออันนั้นเป็นพิธีกรรายการโทรแหลกแจกดะค่ะ
อืม
ของทางช่องห้าเป็นรายการสดอ่าใช่ค่ะ
ครับ เกี่ยวกับเนื้อหาของคอนเทนต์ประมาณไหนฮะ
เออส่วนใหญ่จะเป็นก็ชื่อก็โทรแหลกแจกดะ
อ่า
<laughs> โทรมาก็ได้ของแจกเลย
อะไรฮะอะไร
จะจะเน้นในเรื่องของการแจกแล้วก็มีการ
ครับ
ขายของในรายการมี
ครับ อืม
ลูกค้าจะนำสินค้ามามาประชาสัมพันธ์แล้วก็ขายในรายการนะคะแล้วก็จะมีความรู้ในเรื่องของสุขภาพเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ครับสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เลเนี่ยฝากถึงเยาวชนคนไทยที่เล่นโซเชียลในเรื่องของการบูลลี่กันในกล้องของสังคมออกในการโควิดตรงนี้นะอยากพี่เลฝากตรงนี้นิดหนึ่งครับ
อ่า ก็จริงๆแล้วทุกคนนะก็ทำเพื่อสังคม
ครับ
ทำเพื่ออันดับแรกเลยคือทำเพื่อตัวเองนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะและอีกที่สำคัญก็คือทำเพื่อคนที่ตัวเองรักแล้วก็ทำเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาทำเขาทำเพื่อคนส่วนรวมเพราะฉะนั้นนะคะคนที่บูลลี่นะคะพี่คิดว่าเออ
ครับ อืม
เบาๆลงนะคะ <laughs> เบาๆลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกคนทำเพื่อสังคมแม้แต่คนที่แม้แต่คุณที่คุณไปบูลลี่คนอื่น
ครับ
คุณก็ทำเพื่อสังคมเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ยังไงก็คิดถึงคนส่วนใหญ่แล้วก็สังคมไว้ดีกว่านะคะ
ครับได้ครับครับสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เลเนี่ยฝากถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้สละเวลาแล้วก็ ความเป็นส่วนตัวในการช่วยเหลืออุทิศตนในการช่วยเหลือพี่น้องคนไทยที่ติดโควิดตรงนี้ครับ
ค่ะ ก็จริงๆอันนี้นะคะเป็นบุคคลที่สำคัญสำคัญ
อืม
มากๆของประเทศไทยและของทุกๆประเทศเลย เพราะว่าเป็นกำลังเป็นด่านที่หนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ที่จะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนทั่วไปคนทั่วไปนะคะ
อืม
อันนี้ขอเป็นกำลังใจขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะบุคลากรทางการแพทย์และผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ให้สู้ต่อไปนะคะ
ครับ
เราอยากเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ
ได้ ขอบคุณมากเลยครับพี่เลสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ